ลองถ่ายวิดีโอกลางคืนดูนะครับ Noise ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผม อ่า ก็ถือว่าถ่ายแล้วคุณภาพก็โอเคเลยนะครับ
ในส่วนของกราฟิกนะฮะ นี่ในเกม Free Fire สมกับที่ไปร่วมมือกันนะฮะ กราฟิกได้สลับสูงสุดความคมชัดขั้นสูงนะฮะ เปิดเงาเปิดได้นะฮะ filter frame rate สูงก็ขั้นสูงเลยนะฮะ ก็ถือว่า สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับ iCareYouPhone ที วี นะครับผม วันนี้ แอดมิน V นะครับ ก็อยู่กับ Infinix Hot 20s นะครับผม นี่ตัวนี้นะครับผม อ่ะ packaging เขานะฮะ ก็สวยเลยนะครับ เพราะว่าตัว Infinix เนี่ยเขาไปร่วมมือกับตัวเกม Free Fire เนาะ เนื่องจากว่ารุ่น Hot ยี่สิบ ของเขาเนี่ยนะ เป็นซีรีส์ที่เล่นเกมได้ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ มีสโลแกนนะ ก็คือ Booyah Now ด้วยนะครับ Booyah นี่ก็คือเวลาแบบว่าเราเล่นเกม Free Fire ชนะแล้วเนาะ ก็จะมี Booyah อะไรเงี้ย หรือว่า Victory นะฮะ ชนะแล้วอะไรประมาณนี้ ส่วน Now ก็คือของ Infinix นะฮะ The Future is Now นะครับผม ซึ่งแบรนด์ Infinix เนี่ย ที่ผมได้รีวิวมานะ หลังจากที่แบบรีวิวรุ่นเก่าๆมาเนี่ย จับมาเรื่อยๆนะ ถือว่าตัวแบรนด์เขามีการพัฒนา Product นะ ไม่ได้แบบว่าทำมาขายเรื่อยๆเอื่อยๆ ไม่ใช่นะฮะ มีการพัฒนา Product มาเรื่อยๆเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์วัสดุนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องกล้อง เรื่องเอ่อการเล่นเกมนะ การใช้งานต่างๆเนี่ย มีการพัฒนามา แล้วรุ่นนี้นะฮะ ตัว Hot 20s เนี่ย จริงๆเนี่ย ซีรีส์ Hot นะ มันเป็นซีรีส์กลางๆนะ ถ้า Note เนี่ยจะสูงแล้วก็มี Zero ขึ้นไปใช่ไหม ตัว Hot เนี่ยเป็นซีรีส์กลางๆ ปกติเนี่ย สเปคที่เขาให้มาก็กลางๆเลยนะฮะ แต่ว่าตัว Hot ยี่สิบ ซีรีส์ตัวนี้นะ เริ่มแล้ว ให้ ซี พี ยู เป็นแบบตัวท็อปของเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ตัว Helio จี เก้าสิบหก นะฮะ ก็พอเป็น ซี พี ยู ตัวท็อปนะ มันก็เลยทำให้แบบว่าการเล่นเกม การใช้งานต่างๆเนี่ย ลื่นไหลนะครับผม ลื่นไหลใช้งานได้ดีนะฮะ ไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบพวกรุ่นกลางๆอะไรเงี้ยนะ ก็คือระดับแบบว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ทีนี้ตัวการออกแบบของตัวเครื่องเขาเนี่ยก็ออกแบบสมัยนิยมนะ ก็คือเป็นแบบเหลี่ยมนะฮะ แบบเหลี่ยม ก็จริงๆแล้ว <laughs> มันก็มันบางมากนะ มันอาจจะตั้งยากแต่มันตั้งได้นะฮะ นี่ดูนะฮะ ตั้งแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะตั้งแบบแนวนอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็การจับถือนะ การจับถือเนี่ยรู้สึกมัน แต่ตอนแรกเนี่ยถ้าไม่รู้เป็นพลาสติกก็รู้สึกเหมือนเป็นโลหะเหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วเป็นพลาสติกที่เนื้อดีนะครับผม แล้วก็ด้านหลังเนี่ย อ่า มาดูด้านหลัง เขาออกแบบกล้องด้านหลังเนี่ยได้ค่อนข้างดีขึ้นเยอะเลยนะ ดูแบบ ไม่ไม่จีนอะ <laughs> ดูแล้วแบบว่า inter brand ได้แล้วนะฮะ ก็จะเป็นแบบมีดวงตาสองดวง แล้วก็มีเหมือนปากข้างล่าง มีจมูกตรงกลางเนาะ ไอ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแฟลชนะฮะ เรียงกันแบบสี่ดวงเลยทีเดียวนะครับ ก็ให้แสงสว่างที่ค่อนข้างสว่างมากๆเลยนะ ไอ้ด้านหลังเนี่ยมันเอ่อมันมันมันเงาเงานิดนึงนะ จับแล้วอาจจะเป็นรอยนิ้วมือง่าย แต่ว่า เอ่อมันมีเขาเรียกว่าความปิ้งปังสดใสของ texture ลวดลายเขานะครับ ลองดูนะฮะ ซึ่งก็ทำให้แบบดูแล้วแบบเออสวยงามนะฮะวิบวับวิบวับดีเหมือนกัน แล้ว Infinix เนี่ยนะครับผมก็แบบเพิ่มความฮอตนะ <laughs> ของตามชื่อรุ่นเลยนะ โดยการมี brand ambassador นะฮะเป็นครั้งแรกเลยก็คือสาวๆวงเกิร์ลกรุ๊ป Pixie นะครับผมนี่ Pixie นะฮะ ซึ่งก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีความฮอตนะ น่ารักสดใสเดียวทีเดียวนะครับ ลองเข้าไปดู เอ็ม วี เขาได้นะครับ ที่ทำร่วมกับ Infinix Hot ตัวนี้นะครับผม จุดเด่นของเขานะฮะ ถ้าที่เห็นเลยก็คือส่วนของหน้าจอนั่นเองนะครับ ก็เรามาดูนะฮะตัวรูปลักษณ์รูปร่างกันนะครับผม ที่เห็นเห็นก่อนเลยก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับผมเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส ไอ พี เอส อย่างดีนะ ฉะนั้นเรื่องสีสันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยสดใสมากๆนะฮะ การดูจอหรืออะไรเงี้ยถือว่าดูแล้วสบายตาสวยสดใสนะครับ แล้วก็ให้ refresh นะฮะ refresh rate มาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับผมก็ทำให้ลื่นไหลเล่นเกมไถฟีดต่างๆนะฮะเล่นโซเชียลอะไรเงี้ยดูหนังฟังเพลงสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัว refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยยังสามารถปรับเป็น หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือไม่ก็คือปรับแบบอัตโนมัติก็ได้นะฮะตั้งได้นะครับผมอ่ะหน้าจอเนี่ยโอเคสมกับเป็นที่เขาบอกว่าหน้าจอแบบ pro gaming นะฮะการ touch refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะฮะ touch เร็ว touch ติดมือแน่นอนนะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยลื่นๆเลย ในส่วนของหน้าจอนะครับก็ยังมีเทคโนโลยีในส่วนของ ดี อาร์ อี นะครับผมในส่วนของการปรับความคมชัด contrast หรือว่าปรับแสงสว่างนะเวลาเราดูในที่ แสงจ้าๆหรือว่ากลางแจ้งอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยหน้าจอเนี่ยให้ความสว่างมาสูงสุดถึง ห้าร้อย nit เลยนะฮะสามารถดูกลางแจ้งได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับคือไม่ได้แบบมืดไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะถึงแม้จะเป็นจอ ไอ พี เอส แต่ก็ใช้งานได้นะครับส่วนของตัวขอบจอเขานะครับก็เป็นแบบ แคบเขาเรียกว่าอะไรนะบางมากนะฮะขอบจอบางๆเลยนะครับก็คือเป็นจอแบบรุ่นใหม่ๆนี่แหละแล้วก็มีแบบกล้องหน้าแบบ punch hole นะเจาะรูเล็กๆนะครับผมขนาด แปด ล้านนะครับผมกล้องหน้านี่ก็เป็นอีกจุดเด่นนะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันถึงเรื่องตัวกล้องอีกทีนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปนะเมนูกล้องหรือว่าการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงเนี่ยมันใช้งานดียังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับเจ้าสเปคของตัว infinix Hot ยี่สิบ S นะฮะก็ hot สมตัวเองเลยจริงๆนะ hot สมชื่อเลยก็คือตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็น Helio จี เก้าสิบหก นะฮะก็เป็นรุ่นท็อปของซีรีส์ G เมื่อก่อนเลยนะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่สอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมมี เขาเรียกว่า Contact เอ เจ็ดสิบหก นะฮะ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่รันประมวลผลความเร็วสูงเนี่ยอยู่ สอง ตัวนะฮะ แล้วก็ ซี พี ยู ที่ประมวลผลระดับกลางเนี่ยอยู่ที่ หก ตัวเนาะ แล้วก็ตัว Android เนี่ยเป็นเวอร์ชันสิบสอง นะครับผม XOS ก็เป็นเวอร์ชันสิบสอง เช่นเดียวกันนะครับ ตัวกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านนะฮะ มีกล้อง macro สอง ล้าน กล้อง depth สอง ล้านนะครับผม ตัว แรม เนี่ยให้มาแปดจิก ซึ่งแปดจิกเนี่ยเป็นอย่างที่บอกฮะ เป็นเหมือนท็อปเรือธงเมื่อก่อนเลยนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรือธงเขาขยับไป สิบสอง จิกใช่ไหม แต่ตัวนี้ได้แปดจิก คือใน rate ราคาเดียวกันนะฮะ ส่วนใหญ่จะให้แค่หกนะฮะ ตัวนี้ให้มาถึงแปดเลยนะครับ แล้วก็ตัว ROM ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะฮะ ก็ใส่ตัวเกมใหญ่ๆได้ค่อนข้างเยอะเลย ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้โอเคนะฮะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ถ้าคุณเล่นโซเชียล แล้วก็ ถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างนะ ติดต่องานอะไรเงี้ย ข้ามวันสบายๆนะฮะ ชาร์จไว สิบแปด วัตต์นะครับผม แล้วก็หน้าจอที่บอกฮะ เป็นแบบ Full เอช ดี นะฮะ ไอ พี เอส ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเลยนะครับผม ในส่วนของตัวแรมนะฮะ เนี่ยครับ คือจะมีแปดจิกใช่ไหม แล้วก็เราสามารถที่จะกดแรมเสมือนเพิ่มขึ้นไปนะฮะ สามารถกำหนดได้สูงสุดบวกไปอีก ห้า นะฮะ กลายเป็น สิบสาม จิกเลยนะครับ ทำให้คุณสามารถเหมือนมีแรมเนี่ย สิบสาม จิกไว้สำหรับรันโปรแกรมเอาไว้นะครับผม ซึ่งก็ช่วยให้สามารถรันโปรแกรมอยู่เบื้องหลังเนี่ยได้เยอะมากขึ้นนะครับผม ถ้าใครใช้งานทั่วไปเนี่ยเปิดตัวนี้เพื่อให้แรมเยอะขึ้น รันแอปมากขึ้นได้นะฮะ แต่ว่าถ้าจะไปเล่นเกมเนี่ยผมว่าปิดตัวนี้ไปก่อนดีกว่านะครับ มีธีมนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวธีมเนี่ยของตัว Free Fire นะ ก็สามารถที่จะปรับ wallpaper นะครับ ได้แบบ สี่ แบบนะครับผม สี่ ตัวตัวละครเลยเนี่ยตามนี้นะฮะที่เขาแถมมาเลยนะ ปรับได้ ซึ่งก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ หรือจะปรับเป็นแบบสวยๆธรรมดาเลยก็ได้นะครับผมนี่ปรับธีมนะครับ Extreme แล้วก็เลือกแบบมีมากมายนะครับผมนี่เลือกได้เลยนะครับ จะเอาแบบสวยธรรมชาติสีสันสดใสยังไงเลือกได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนี้ก็ถือว่าผมถือว่ามันก็สวยดีนะครับผม อืมด้านข้างก็แน่นอนเรียบๆนะฮะ มีรูใส่ซิมตรงนี้นะ ช่องใส่ซิม แล้วก็ตัวด้านล่างนี่ก็เป็นแบบ Type C นะฮะ ช่อง สามจุดห้า แล้วก็ในส่วนของรูไมค์แล้วก็ลำโพงตรงนี้นะครับ ลำโพงตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะถือจับถือแบบเล่นเกมได้ไม่บังเสียงนะฮะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอที่อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะฮะ เสียงก็จะพุ่งเข้ามาที่ตัวเราได้เลยนะครับ อ่ะ ในส่วนของ refresh จอนะฮะ ผมปรับอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็ลื่นไหลดีนะครับผม นี่ โอ้โห เล่นเนียนนะครับ สบายเลย ตอนนี้เนี่ยมันก็จะปรับไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะฮะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อืม การทำงานโซเชียลก็เอาเป็นว่าลื่นไหลสบายๆอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ดี อาร์ เอ็ม นะฮะ นี่ Security ไว้ก็เป็นแบบ แอล หนึ่ง นะครับ ก็จะดู Netflix ได้แบบ เลเวล หนึ่ง เลยนะครับผม ก็อย่างที่บอกฮะ จอเขาดีครับ สามารถที่จะดูแบบพวกคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยได้สีสันสดใสเลยนะครับ การใช้งานโหมดอื่นๆนะฮะ ก็ ในส่วนของหน้าจอที่ปรับอัตรา refresh ได้นะฮะ ก็ถือว่ามีแบบปรับถนอมดวงตาได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ปรับขนาดฟอนต์ หมุนหน้าจอ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันพิเศษ ลองดูนะฮะ Multi Window นี่การย่อหน้าจอนะฮะ แอปต่างๆ ให้แบบเป็นชิ้นเล็กๆ ไปอยู่ตามที่ต่างๆนะฮะ แล้วก็ Smart Panel นะฮะ ดึง ด้านข้าง ออกมา นี่ อย่างนี้นะฮะ ก็เป็น shortcut ต่างๆ เรียกใช้ได้ตลอดนะ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ในส่วนของโหมดปรับโหมดปรับประสิทธิภาพเกมนะ อ่า ก็ในส่วนนี้เนี่ย ก็จะมีในส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพปรับปรุงกราฟิกเนี่ยนะฮะ ปรับกราฟิกคลาสสิก สีสดใส เทรนอ่อนนุ่ม หรือสมจริง สีสันแบบแสบตาเลยนะฮะ อันนี้ก็จะช่วยปรับกราฟิกให้เราดูแล้วแบบ อืม สบายตาสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีส่วนของการตั้งค่าขั้นสูงในโหมดเกมเนี่ย ก็คือปิดฟังก์ชันต่างๆที่ทำให้รบกวนการเล่นเกมนะครับผมนี่ก็ทำให้แบบเล่นไปแล้วไม่เจออะไร อุ๊ย หงุดหงิดใจนะครับ นะฮะ แล้วก็ตัว X-Clone ก็ ทำให้แอปโซเชียลต่างๆเนี่ยเป็น สอง ตัวนะฮะ สอง Account ได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว เอ่อ Gesture นะครับ นี่ แตะเพื่อปลุก รูปแบบลากลายเส้นเล่นเพลงต่างๆ ก็มีให้นะฮะ พูดง่ายคือฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยเขามีให้หมดนะครับผม ส่วนด้านข้างการล็อกนะฮะ การล็อกการอะไรเนี้ยก็รวดเร็วนะครับ เห็นไหม แตะปุ๊บมาปั๊บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ หน้าจอเขาเรียกว่าอะไรนะ ล็อกใบหน้านะฮะเนี่ย ปุ๊บเปิดปุ๊บเนี่ยไหม พอมันเจอใบหน้าผมนะ มาเลยนะฮะ ก็ถือว่า unlock ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวกล้องเขาทำงานดีฮะตัวนี้ ถึงแม้จุดเด่นของเขาจะเป็นการเล่นเกมนะฮะ แต่ว่าการใช้งานกล้องนะ ก็ถือว่าโอเคเลย อาจจะแบบตัดฟีเจอร์บางอย่างจากรุ่นท็อปๆไป แต่ก็ถ่ายงานทั่วๆไปเนี่ยได้ถือว่าโอเคนะฮะ วิดีโอสั้นเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายแล้วก็เปิดเอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะ นี่ นี่ แล้วแต่เราเลือกเลยนะฮะ เวลาเราถ่ายแบบฟุบฟับฟุบฟับ อ่า แล้วก็การถ่ายวิดีโอนะฮะได้สูงสุดอยู่ที่ สอง เค นะครับผมก็มีความคมชัดที่มากยิ่งขึ้นนะ สอง เค แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สู้ สี่ เค เนาะแล้วก็ไม่มีการกันสั่นเท่าไหร่แต่ว่าการถ่ายของมันเนี่ยเวลาเดินเดินไปเนี่ยก็ไม่สั่นมากนะถ้าเทียบกับพวกที่แบบไม่มีกันสั่นเลยตัวนี้ถือว่าโอเคนะฮะ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุด สอง เค หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผม แล้วก็ในส่วนของกล้องเนี่ยก็มี เอ ไอ นะอ่า มันก็จะบอกเนี่ยรูปบุคคลอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็การนี่โฟกัสการอะไรเงี้ยง่ายนะครับเร็วปุ๊บปั๊บ แล้วก็เพิ่มแสงเพิ่มอะไรเงี้ย นี่ ง่ายๆเลยนะครับก็จริงๆแล้วมันปรับอัตโนมัติให้ก็คือสวยอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มีโหมดห้าสิบล้านเนาะโหมดห้าสิบล้านนี่ก็คือถ่ายแบบความละเอียดสูงเลยนะครับผม ปรับ เอช ดี อาร์ แบบ auto หรือว่าจะแบบปิดไปก็ได้ครับแต่ เอช ดี อาร์ เขาก็ถือว่าใช้ได้นะเวลาถ่ายแบบในที่ที่แบบว่าแสงจ้าๆบางส่วนหายไปเนี่ยตัวนี้มันก็ดึงกลับมาได้หน่อยด้วยนะครับผม แล้วก็ปรับอัตราส่วนนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าเป็นแบบอัตราส่วนเต็มจอเลยซึ่งก็ไม่ใช่ สิบหกต่อเก้า นะมันจะยาวมากๆเลยนะฮะ นี่ได้เต็มจอเลยนะครับ แล้วก็ปรับเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย นี่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ลูกเล่นนะฮะแล้วแต่ใครจะจินตนาการไปนะฮะเห็นไหมมี auto ขึ้นมานี่ เอช ดี อาร์ ไฟหลังแบบอ่าเห็นไหมก็ถือว่าทำงานได้ดี โหมด Beauty อ่ะอันนี้สวยแล้วคือถือว่าถ่ายเนียนฮะไม่ไม่แบบว่าเหมือนเอเรียนเหมือนเมื่อก่อนนะคือแบบค่าขาวซีดยาวๆแต่ตัวนี้คือถ่ายแล้วโอเคเนียนขึ้นนะฮะ ผมชอบโหมด Beauty เพราะเวลาถ่ายผมแล้วโอเคดูดีนะฮะ แล้วก็ในส่วนของรูปบุคคลอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีการพัฒนาขึ้นเยอะคือสมัยก่อนต้องยอมรับว่าเวลาผมเอาตัว Infinix เนี่ยไปถ่ายแบบภาพหน้าชัดหลังเบลอนะฮะ ถ้าใครที่เป็นผมสีดำๆเนี่ยมันจะตัดไม่ค่อยสวยนะแต่ถ้าเป็นผมสีพวกผมสีน้ำตาลบอลอะไรเงี้ยมันตัดโอเคแต่ว่าผมสีดำๆมันจะตัดกลืนไม่ดีเลยแต่ตัวนี้รุ่นนี้นะฮะตัดโอเคขึ้นแล้วนะครับผมถือว่าอย่างที่บอกครับมันมีการพัฒนามากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ปรับอยากจะให้เบอร์มากเบอร์น้อยได้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะ อีกจุดหนึ่งเด่นๆเลยก็คือโหมดประสิทธิภาพในที่มืดซึ่งโหมดประสิทธิภาพในที่มืดเนี่ย เอ่อเวลาถ่ายนะครับผมกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะหมุนๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็รวบรวมแสงออกมานะครับเวลาถ่ายมาแล้วเนี่ยก็ได้ภาพที่ค่อนข้างที่จะ สีสันโอเคเลยนะฮะมีความสว่างมากยิ่งขึ้นเห็นรายละเอียดมากยิ่งขึ้นถือว่าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับอ่าเห็นไหมบอกแล้วมันมีการพัฒนาขึ้นหลายอย่างแล้วก็มีโหมดอื่นๆอีกอย่างเช่นถ่ายแบบ เอ อาร์ นะฮะถ่ายไปแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าเราเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่ะ นี่ นะครับแต่ว่ารุ่นนี้อย่างที่บอกพิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือ มีหน้า นี่ตัวละครในเกม Free Fire นะครับ ใครชอบเอาเข้าไปเล่นได้นะครับถ่ายวิดีโอเล่นอะไรเงี้ยอืม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอีกอันนึงที่เขาแถมมาให้นะฮะกล้องก็คือ macro นะครับซึ่ง macro ตัวนี้นะฮะถือว่าเอาไปถ่ายใกล้ๆนะสีสันเนี่ยไม่เพี้ยนมากนะฮะจากกล้องหลักนะฮะสีสันเนี่ยยังได้ใกล้เคียงกันนะฮะมีความสดมีความแบบไม่เพี้ยนเลยจากกล้องหลักแต่ต้องมีแสงดีๆหน่อยนะถือว่าถ่ายเป็นเป็นกล้อง macro ที่โอเคเลยนะครับผมชอบประมาณนั้นนะฮะในส่วนของตัวกล้องนะเออแล้วก็ในส่วนของกล้องเนี่ยจุดเด่นของมันมากๆเลยก็คือในส่วนกล้องหน้าที่นะครับที่มันจะมีแฟลชให้นะครับเหมือนเดิมนะกล้องหน้ามีแฟลชแล้วก็ถ่ายแล้วแบบมันจะ เอ่อช่วยนะฮะในที่แสงน้อยๆอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบหน้าเรามีความแบบเพิ่มแสงให้มันถ่ายแล้วมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็กล้องหน้าตัวนี้นะความคือจริงๆแล้วความละเอียดมันแค่แปดล้านเนี่ยมันสู้ตัวเอ่อ เขาเรียกว่า Infinix Note สิบสอง เดิมที่ผมเคยรีวิวไม่ได้นะแต่ว่า ตัวนี้กล้องหน้าผมรู้สึกว่ามันถ่ายแล้วมันมีความ คมกว่าไม่รู้เพราะอะไรนะฮะมันมีความคมกว่าถ่ายมาแล้วเนี่ยเอ่อแต่ก่อนรุ่นเดิมเนี่ยมันจะเหมือนจะมันจะโฟกัสหรือการอะไรเงี้ยมันไม่คมแต่รุ่นเนี้ย ด้วยซอฟต์แวร์หรือว่าด้วยเลนส์กล้องผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ่ายมาแล้วกล้องหน้ามันดูโอเคกว่านะกว่ารุ่นโน้ตเดิมนะเออถือว่าเขาทำมาเอาใจวัยรุ่นดีนะฮะกล้องหน้าถือว่าใช้ได้ถ่ายวิดีโอเดินถ่ายอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ดีนะครับผม
อ่า นี่เลยเราก็เดินถือถ่ายนี่โอ้ มุมมองของตัวเลนส์กล้องนี่ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะ อืมถือว่าเห็นข้างหลังได้เห็นอะไรได้สบายเลย นี่ฮะ เดินถือถ่าย vlog เลยนะครับ
ไม่สั่นมากนะครับถ่าย vlog ถ่ายอะไรเนี่ยเอ่อให้เขาเรียกว่าให้มุมมองที่กว้างนะให้มุมมองที่กว้างถ่ายแล้วแบบเห็นข้างหลังเยอะได้สบายๆนะครับผมนี่ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวกล้องหน้าของตัว infinix Hot ยี่สิบ S ตัวนี้นะครับ ตัวรูปภาพที่ได้จากกล้องหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพอาหารถ่ายวิวนะครับอะไรเงี้ยก็ถือว่าสีสันสดใสเลยทีเดียวนะถือว่าเขาเรียกว่าเอาไปใช้งานได้แบบว่า มั่นใจอ่ะเออมั่นใจไม่ใช่แบบว่าถ่ายมาแล้วโอ้ภาพไม่ชัดเบอร์สีเพี้ยนอะไรเงี้ยตัวนี้ถือว่าให้สีสันสดใสถ่ายแล้วดูสวยเอาโพสต์ลงโซเชียลได้เลยนะฮะตัวนี้มีการแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผมหน้าเนอร์ถ่ายโหมด beauty อะไรเงี้ยก็ถือว่ามันจัดการให้ได้แบบสวยเลยนะฮะตัวนี้อย่างที่บอกฮะคือมันโอเคมากขึ้นมากๆเลยทีเดียวครับ ในส่วนของกราฟิกนะฮะ นี่ในเกม Free Fire สมกับที่ไปร่วมมือกันนะฮะ กราฟิกได้ระดับสูงสุดความคมชัดขั้นสูงนะฮะ เปิดเงาเปิดได้นะฮะ filter frame rate สูงก็ขั้นสูงเลยนะฮะ ก็ถือว่า ปรับสุดได้เกือบทุกอย่างนะครับผม
สำหรับเกม Free Fire ก็เล่นได้ลื่นๆกราฟิกสวยๆอยู่นะครับนี่ครับ
ในส่วนของเกม อาร์ โอ วี นะครับ ก็สามารถปรับ frame rate สูงได้นะครับผม อ่า ถือว่า แบบ ทำกราฟิกอย่างที่บอกฮะ คือ ซี พี ยู มันสูงสุดอยู่แล้วนะครับผมปรับภาพ เอช ดี ได้การแสงผลได้แบบสูงนะครับ Particle ได้แบบสูงมากนะฮะ ปรับแสงเป็นสว่างนะครับผม อ่า ถือว่าปรับสูงแบบสบายๆนะครับ frame rate ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆหกสิบ นะครับ ก็คือนิ่งมากๆเลยนะฮะ ภาพสวยแล้วก็ลื่นๆเลยนะฮะ นี่ปรับสุดแล้วนะครับ
สำหรับเกม Genshin Impact นะครับที่ต้องใช้ทรัพยากรเครื่องสูงมากนะครับเจ้า Infinix Hot ยี่สิบ S ตัวนี้นะครับก็สามารถเล่นได้ลื่นอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าต้องปรับกราฟิกเป็นระดับต่ำหรือระดับกลางนะครับผมเพราะว่าถ้าจะตั้งกราฟิกเป็นระดับสูงแล้วเล่นได้ลื่นเนี่ยอาจจะต้องเป็นพวกเครื่องเรือธง สองสาม หมื่นขึ้นไปนะครับผมเจ้าตัวนี้ ห้าพัน กว่าบาทเล่นได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
เอาละครับ หลังจากที่ผมทดลองใช้งานมา สอง สัปดาห์แล้วก็เนี่ยที่รีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ ผมก็ถือว่าตัว infinix Hot 20s ตัวนี้นะฮะ เหมือนจะเป็นพูดถึงสเปคเนี่ยมันเหมือนเรือธงเมื่อ เมื่อรุ่นก่อนหน้านี้เลยนะฮะ แต่ว่าปัจจุบันเรือธงมันก็มีสเปคใหม่ขึ้นมาแล้วนะ ตัวนี้มันก็เลยได้ใช้สเปคเรือธงของเมื่อก่อนนะฮะ ก็ถือว่ามันทำงานได้ดีนะ เล่นเกมดูหนังฟังเพลงเนี่ย ตอบโจทย์นะ ในเรทราคานี้ถือว่าสุดแล้วสุดแล้วนะฮะ เรื่องของจอเรื่องของอะไรเงี้ยนะครับผม เอาละครับ ด้วยเรทราคาไม่ถึง หกพัน นะฮะ ในในเขาเรียกว่าในย่านราคานี้เจ้าตัวนี้ก็ให้สเปคมาค่อนข้างสุดจริงแล้วนะครับ สีที่วางจำหน่ายนะก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ สีนะครับผมก็คือสีเอ่อ Light Radar White นะครับผมแล้วก็ Fantasy Purple สีม่วงนะฮะแล้วก็ Temple Blue สีฟ้าแล้วก็ Sonic Black ที่ผมถืออยู่นี่นะฮะสีดำก็สวยอีกแบบนะมันดำแบบเงาๆอ่ะหรูดูดีนะครับผมโอเคถ้าแบบพวกช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือ สิบสอง สิบสอง อะไรเงี้ยคุณก็สามารถที่อาจจะหาซื้อได้ในราคาถูกนะฮะซึ่งราคานี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มใช้งานดีจริงๆฮะเพราะว่า โอ เอส ของเขาเนี่ย เอ่อ เอ็กซ์ โอ เอส เขาเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหานะใช้งานแบบเสถียรดีไม่ค่อยแบบเออ error อะไรนะครับผมใช้งานมาเรื่อยๆก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ ก็ลองดูนะฮะ ลิงก์ข้างล่างอาจจะมีให้กดเข้าไปซื้อได้นะฮะ ใน Shopee หรือ Lazada อย่างเงี้ยนะครับผม ก็ใช้แล้วถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินวีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ